สวัสดีครับ ตอนนี้ก๊อกก๊อกนิวก็อยู่ที่บ้านกกอกนะครับ ตลาดน้อยบ้านลุงพลเนี่ยนะครับ มองมองมานะครับ เห็นยายเว เดี๋ยวจะมาคุยกับยายเวก่อน ไม่ได้เจอกับยายเวนานแล้ว ไม่ได้เจอนานเห็นยายเดินอยู่
จ้าจ้าจ้า
มาคุยกับยายเวดีกว่าครับ
แม่นความไม่เห็นเดี๋ยวนานแล้ว
สวัสดีครับคุณยายครับ
จ้า
ยายเวมาขายอยู่นี่เหรอ
จ้า
เอาแล้วร้านร้านนู้นล่ะ
แต่ที่อยู่พุ่นหยับมาหาเพื่อนพี่
โอ้
ทางพี่ใกล้ๆกัน
ครับหยับมาหาเพื่อน
จ้า
<laughs> วันนี้มีแค่นี้บอกครับมา
จ้ามีแค่นี้มาหุ้งน่ะหมดแล้วยังสองหน่วยนี่ล่ะนี่จ้าหมดเท่านี้
เออ ครับ นี่ครับ
จ้า
ยายเวครับ
จ้า
เหลือมะหุงสองลูก แล้วก็กล้วยสองหวีครับ
จ้า จ้า
แล้วก็อันนี้แตงไทยเหรอครับ
อันนี้นะยายซื้อมา
อ๋อยายซื้อมา
จ้าซื้อมา
อ๋ออันขายมีมีมีแค่มะละกอกับกล้วยใช่ไหมครับยาย
มีแค่นี้ล่ะ จ้า
อ๋อ แต่ก่อนยายขายอยู่อยู่ตรงนั้นเนาะเนาะเนาะนู่นนะครับ อยู่ตรงนู้น
โอ้ยขายอยู่ตรงนู้น
อ่า สิทธิ์สุดท้ายเนาะครับ อยู่ริมสุดท้าย
จ้า
คราวนี้ไม่มีคนมาขายเนาะ
จ้า
ยายก็เลยล่นมาหยับมาเนาะ
จ้ายายก็เลยมาใกล้ฝันแล้วกันนี้
ให้มันใกล้กับร้านผ้า อืม
โอ้ยมันชอบ
จะได้มีเพื่อนเนาะจะได้มีหมู่
จ้า
มีเพื่อนคุยมั่ง
อยู่ห้านเป็นอยู่ผู้เดียวบ่คัก
ถ้าไปอยู่ ถ้าไปอยู่โน่นก็ต้องได้อยู่คนเดียวเนาะยาย
จ้า
เอออันนี้ก็ขยับมาก็จะอยู่ใกล้กับร้านผ้าน้องเตยเนาะ
จ้า
ครับ ก็จะได้มีเพื่อนคุย คุณยายมาขายแต่เช้าเหรอครับ วันนี้
มาแต่เช้า
อ๋อมาแต่เช้าเลย
จ้า
อ๋อเป็นยังไงหนาวไหมบ้านเราตอนเนี้ย
หนาวขนาด
ครับ หนาวมากเลย
หนาวขนาดเลยล่ะ
อ๋อก็ลมก็แรงเนาะบ้านกกอกเนี่ยเนาะ
จ้า
อืม
โอ้ยบ่หนาวที่ชุด
ครับ คุณยายไปกู้มันอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเหรอครับ
ยังไม่เรียบยังหลอกน้อยนึง
โอ้เหลือล็อกน้อยนึงเออแล้วตอนนี้ใครไปกู้อยู่
จ้า
คุณตายังไปกู้อยู่ไหม
ไม่ไปได้ไปกู้เราก็ไปถางปลาเราอยู่
อ๋อ โอ้ไปถางป่าอยู่
จ้า จ้า
ครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ค่อยไปกู้เหรอครับ
จ้า
อ๋อครับ
เดี๋ยวก็ค่อยไปกู้ละมดขายมดขายอันมดอันนี้เราก็ไปกู้บ้านแต่อื่น
นี่ครับ เอ่ออ๋อพรุ่งนี้ก็ไม่ได้มาขายแล้วใช่ไหมครับอ๋อครับ
จ้า จ้าจ้า กันละ
ครับก็หมดนี่เราก็
จ้า
ไม่ได้มาขายแล้ว
มดนี่ก็มาได้มาขายอะไรเห็น มันได้อันมาขายกับมา
ครับ
นะ
แล้วเป็นยังไงมั่งครับ ตอนนี้ตลาดบ้านเรา ตลาด
โยมันก็บ่อันนั้นปันไดแล้วมันก็บ่หลายปันไดแล้วคน
ไม่เหมือนแต่ก่อน
มันก็ น้อยไปน้อยไปล่ะ
อืม ครับ
นะ
อืม แล้วของของเราที่มาขายนี่ก็
โอ้
ไม่มีเหลือใช่ไหมอยู่บ้านอ่ะมีเหลือไหมคุณยาย
บ่มี
อ๋อก็มีเท่าไหร่ก็เอามาขายเนาะ
มี จ้ามีสำไหร่ก็เอามาขาย
อ๋อ ครับถึงตลาดมันเงียบเราก็ยังพอได้ขายอยู่เนาะมีน้อยเราก็ขายไปตามน้อยเนาะ
จ้า จ้า
คุณยายครับ
นั่นล่ะ
อ่า ช่วงหน้าหนาวนี่ก็คุณยายก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับห่มผ้าแล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวนะครับอุ่นๆจะได้
จ้า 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 เออใช้เสื้อกันหนาวอยู่นี่
ร่างกายแข็งแรงนะครับ นี่ใส่เสื้อกันหนาวทั้งวันใช่ไหม
อุ่นอยู่ จ้า
ครับนี่ครับขอให้ครับขอให้คุณยายแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
ทั้งวันทั้งคืนจ้าอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อความเจ็บจะได้ความใครจะมีคือเงินได้มือกลับมือเข้านะมือควบได้มือหอบมือจูบเด้อเออมันไหลลังเขากระเป๋าเจ้าให้มันเต็มเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับสาธุครับยายครับแข็งแรงแข็งแรงเนาะครับยายเนาะครับ
จ้า จ้า <laughs>